มีมาหายายสวย
มาหายายสวยแล้วก็จะมา โรงแรมแล้วเราก็จะไปแต่งหน้าที่โรงแรมแล้วก็ จะไปอำนาจเจริญนะครับวันนี้ทำหน้าที่เป็นผจก.แทนพี่ตุ้ง1วันนะครับ
ผัวจัดการ
ผัวจัดการ สิไปแสดงความยินดีกับน้องโหมดเพิ่นขึ้นบ้านใหม่พร้อม
38,000
อะไร เอียง38,000อะไร38,000อะไร
38,000ไมล์
อ๋อตั้งแต่ออกรถมา
ใช่ค่ะ
ป้า ออกรถมาตั้งแต่พอปีอยู่30,000กว่าแล้ว
กี่เดือนแล้วฮะตัวเองตั้งแต่วันเกิดเขา
กันยา
ตุลา
ตุลาพฤศจิกาธันวา4 เดือนเองเดือนละ10,000 กิโลเหรอ
อืม
เดินทางคักแท้ รอโซเฟอร์ครับ
วันนี้มีแฟน
หลังจากไม่มีไปกี่วันอ่ะ
9 วัน
ปิดเทอมเนาะ
10 วัน
กับปิดเทอมหน่อยการมีแฟน
ฝน คุณน่ะ จะพี่เฮ็ดหน้าเป็นตาซังแท้
เขาไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้วนะนี่ตกลงกับแฟนคลับตัวเองอย่าว่านะ ว่าต่อไปนี้แบบ
เขาก็ไม่ใช้
ไลฟ์สดจะไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้ว ติงคิงคืออะไรครับบอสนะ ติงคิงก็คืออ๋อวันนี้ผมรับลบเพื่อนไปประมาณ 1,200 คนประมาณ 1,100 คนนะครับลบเพื่อนที่ไม่ติงคิงก็คือไม่กดแชร์กดไลค์ไม่มีความเคลื่อนไหวบางคนก็
มีความเคลื่อนไหว
ไม่เล่นเฟซแล้วเราก็เข้าไปเช็คดูที่เขากดบางที่เนาะ คือเราก็รับมาเป็นเพื่อนเห็นกดมาแล้วเขาก็รับมาแต่ว่ารับมาแล้ว ก็ มีปฏิกิริยาต่อกันแน่บ่แม่นว่ามาจอบซื่อๆผมก็เลยลบออกไปเลย 1,000 คนมื้อนี้ และวันนี้ซ้อแอนก็กำลังจะลบนะครับ
ลบไปเยอะแล้ว
นั่งลบเปลี่ยน เจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่ใกล้กันนะครับแต่อยู่คนละเวทีแอนอยู่ที่อำเภอชุมพวงนะครับ สนใจกันรออยู่ที่พุทธไทยสงฆ์ ครับเป็นอำเภอที่ติดกันผมก็จะ วันนี้จะไปอำนาจแล้วก็เราก็จะ พรุ่งนี้ผมก็จะให้อรดีแบนไปส่งที่ใจเกินร้อย เพราะมันอยู่ไกลกัน
ป้า
อย่าลบข่อยเด้อ กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ให้กันนะครับ อุตส่าห์รับกันเป็นเพื่อนเหรอ อย่าเสยขึ้นมาตดไหล
เอา
หาละคนขอส่งแชทเข้ามาคนนี้รับเป็นเพื่อนหน่อยพี่ บัดรับเข้ามาแล้วเสยปานหมาตด
โอ้
บ่กดแชร์กดไลค์บ่ใดๆบ่หยัง
เอา แสดงว่ามันไปนั่งถาเขาอยู่หันเด้นี่
แม่นบ่
สู้ไปนั่งถาผู้ฉันติ
บัวไทยเก็บ
โอ้เรียบร้อยบอสฉันสตาร์ทเองเลย
สวัสดีจ้าลูกทั้งสองคิดถึง
โรงแรมค่ะเดี๋ยวบอสคลีน
ไปอันโค้งไปทางอันเส้นเก่าเด้อนาย ไปแวะบ้านไอ้โม่แล้วเอานี่ไปให้เขา
เอ้าบอสถาไปตอนหลังติ หนาก้อนตั้งหนาก้อน
หลังเลย ตี ได้สัก
ไปเจ้าไปเบิ่งโรงแรมเจ้าแน่เจ้าเป็นผู้บริหารแบบไรว่าเบิ่งธุรกิจเจ้าของเดียว
พอดีแหละตัวเองแต่งหน้าเนี่ยเขาจะไลฟ์ขายของจัดโปร
เอาโปรอีกแล้ว
ไม่แต่ครีมอาบน้ำหมดแล้ว
นั่นเห็นไหมมันใช้ดี
เอาหมด
คนก็แย่งกัน
เงือดอยู่เด้เป็นอย่างคือว่าพากันสต็อกกอง
ไม่ใช่อะไรนะเราเนี่ยจะเอามาใช้ยังไม่มีเลย อันก็ไปลักเอาได้นั่นไปลักอยู่ในกองแดงเลยนั่นบอสแค่
FC อยุธยาติงคิงอยู่นะคะว่าสัน
จริงจะไปบอกให้รู้ตัวทำไม
อ๋อหมายถึงสิไล่ขายของเรามูเจ้าสิบ่เขามาเบิ่งแม่นบ่อย่าคอยลบเพื่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่า ลบก็คือลบไปเลยเรารู้อยู่แล้วว่าใครไม่กดอ่ะ
เออไม่ คือเขาเป็นคนที่แบบตรงๆกับแฟนคลับเด้เวลาจะไลฟ์เขาจะบอกเลยว่าวันนี้จะมาไลฟ์อะไรวันนี้จะมาไลฟ์ขายของนะครับอยู่ด้วยกันก่อนไม่ซื้อไม่หาก็อยู่ด้วยกันก่อนอย่างสินะวันนี้จะมาไลฟ์ พูดคุยตอบคำถามนะครับก็สิบอกเพิ่นตรงๆหรือวันนี้จะมาไลฟ์ ตึ๊บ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 จังสิก็สิบอก
คือความสุขของฉัน
แอดมิดก็ดูไลฟ์ได้นะคะหายเร็วๆนะครับผู้ใดล่ะแอดมิดอยู่นี่
แอปจะไปเข้าห้องน้ำเลย
โอ้บลบแม่ดอกเห็นแม่คอมเมนต์อยู่ตลอด ครับผม
มันต้องใจ ยอมรับคนที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนแต่เขามากดคอมเมนต์ตลอด
บางคนเพิ่นกดติดตาม
อันนี้คือน่ารัก
สุขภาพรักษาสุขภาพด้วยครับน้องสวัสดีพี่คมกิจครับผม ไอ้คมกิจบ้านยี่ลำ พี่ดาบพี่ดาบ ไอ้บ่จ้างวงอรดีแบนด์ไปบ้านยี่ลำเนี่ย เปลี่ยนกันกับใจเกินร้อย
อุ้ย
<laughs> พี่คมกิจไงที่เขาพาแวะไปไหว้แกปีที่แล้ว <coughs> ปาดกระเป๋าเดินทาง เป็นแต่สะออนเอา สะออนเฮ็ดหยังหมู่เจ้าบ่ฮู้จักมันยากติ ได้ อยู่เฮือนอยู่ซ่านน่ะมันดีแล้ว บ่ต้องมีกระเป๋า
อืม
เนี่ยครับ The Boss กินโอ้ The Boss
หยิบตรงนั้นตรงกลาง
อ่ะใช่ไหม
ตรงกลาง
เอานี่ไง หมู่บ้าน พื้นที่เหลืออีกเป็น4-5 ไร่นะพี่น้อง
สองสั้นบ่มี
ผู้ใดสิมาซื้อเป็นที่ก็ได้นะครับ ใครจะมาซื้ออยากซื้อเฉพาะที่ดินก็ได้นะครับมีหลายแปลงนะครับติดถนนใหญ่เลยก็มีนะครับ ตอนนี้เริ่มทยอยขายแล้วขายถูกๆนะครับ
เอา อย่าว่าเถอะ
ขายถูกๆเด้อพี่น้องติดถนนสารคามเชียงยืนถนนใหญ่ก็มีถนนในซอยก็มี ที่ในมมส.ก็มีครับแถว
ขายไปยัง
นี้สาธารณูปโภค
ขายไปยัง
ขาย
คือบ่ปรึกษาแน่เนาะบัดนี้คือเว้าเลยเนาะบัดนี้
เอานั่น เห็นบอกเขาจดทะเบียนเราได้ต้องปรึกษาเขา
เออ
การจดทะเบียนคือการรับผิดชอบร่วมกัน
ข่อยบ่เซ็นให้ก็ได้เด้
เขาจะมาหัวหมอ ตอนนั้นเจ้าคือบอกวางซี ก่อนจดทะเบียนเจ้าคือว่าข่อยบ่ยากดอก
บ่เซ็นให้ก็ได้เด้
อันนี้ก็คือจะเริ่มทยอยขายแล้วจะเก็บเงินพาแฟนไปเที่ยวรอบโลก
โอ้ ย อย่าว่า
เก็บเงินพา เมียไปเที่ยวรอบโลก
รอบจังหวัดสารคามไง รอบจังหวัดสารคามก็ให้ได้ก่อน
เนี่ยมันเราจะมาแวะแต่งตัวแม่เข้าห้องไหมหรือแต่งเราเปิดเข้า
เออเดี๋ยวตัวเองไปจ่ายค่าห้องให้เขาเลย
ห้องอะไร โรงแรมเจ้าของก็ได้จ่ายค่าห้อง
ใช่แล้วเนาะ มันเป็นเงินเนาะ
เงินเข้าบัญชีบริษัทไง เราก็จะได้ไป The Boss Green Hotel
ปูนปูนอหย่าง ใส่หมูกระทะ
เนี่ย
สั่งมาถามตะไบสาม
หลับแล้ว ไม่อยากตื่นแล้ว
เอามาค่ะ
ไม่มีบีติ ห้องเลยล่ะ
107 แท็กอยู่ไหนนะ ไปหาซื้อคอนแทค
สวัสดี 5,100 ท่านนะครับ
ก็เลื่อนเวลาเป็น4 ทุ่มแล้วนะแก๊ป แต่เราไปถึงตอนไหนก็ขึ้นตอนนั้นได้เลย เจ้าภาพน่ารัก
โอ้ยอุ้ย เจ็บไหม โดนไหม
โดนแล้วเนาะ สอบเต็มๆเลย
มาเดี๋ยวเป่าให้
ปวดเข็มขัดออกแล้วมันอ๋อมันไหลลง
สวัสดีครับ ฮัลโหล มาแต่งหน้า เนี่ยนะครับทำตรงนี้เสร็จละ
สวัสดีค่ะ
เห็ดกันสาด กันแดด
เอา
สวยมาก
พาใครมา
สวัสดีครับ
สวยมาก
หน้าหลวง ขอบคุณค่ะ
เคยมาหรือยังนี่พี่
ครั้งแรกเลยค่ะ
หรอ
บรรยากาศคือดีแท้
เออดี
รีวิวให้หน่อย
ดีมากดีมากค่ะ
มานอนแน่
โอเควันนี้แหละ
มานอนเห็นแน่
เจิมเลย นัดเลยเนี่ย
ห้องน้ำเป็นไง
อุ้ยต้นนั่นคือเป็นสัน
ไหนก่อน
ต้นไม้แต่มันก็ฟื้นแล้วแหละ
มันใหญ่ขึ้นบ่คักด้วยเหรอมันบ่
ต้นอันนี้ก็ติดเด้ต้นยูคาลิปตัสข่อยอะหลิวลู่ลมอะ มันบ่ตายเด้
เออ
มันไม่ตายนะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
นั่นไงต้นนี้ยิ่งเขียวแบบ
นี่ทำไมของหนูมัน แบบนี้จริง
ทำไม
อ๋อมันก็อย่าง
ต้นสนมันตายแล้วมั้ง มันเราย้ายมันบ่อย
มาดูดีโซเสียโซเสีย
ที่นอนดีไหมครับ
ดีค่ะนุ่มมาก
ผ้าห่มเป็นไงบ้างฮะ
ดีค่ะ ดีมาก
ห้องน้ำเป็นยังไงโอ้
ดีค่ะ
ก็ต้องดีแหละเนาะ
ดีมากดีที่สุด
มันก็ยังมีแบบ
น้ำแรง
เขาเป็นหญิงน้ำยาอะไรเนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำ
กินน้ำยาล้างห้องน้ำ
อย่าหลับเด้อ เจ้าเสียว
ก็ไม่ได้ฉันเนาะ
โอ้โหน้ำแรงมาก
แม่ขอโทษหลายๆใบถามว่านี่ออกจากขอนแก่นอยู่ ไม่ทีแรกคือบอกไว้ว่าที่โรงแรม เป็นว่าเป็นพ่อเดือนนี่นะเขาแบบโอเค
โอ้ เอาที่กี ไปยังกระไดน้องคนมันสวย
มาแต่งงานเอ้ย
ว่ามันเป็นงานเจ้าภาพเดี่ยวก็เลย
มาแต่งหน้านัดช่างที่สารคาม
ไม่ได้ไปไหนด้วย สร้างหัวจะบอกเมื่อวานนี่ได้นี่
เออถ้าอยู่บ้าน
กระจกใหญ่ครับสำหรับ เอื้อกับการแต่งหน้าโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเราไปที่ไหนเนี่ยเรามีปัญหากับกระจก
เอื้อทุกอย่าง
สวยนะหนูว่าเพราะว่ามุดอันคนเป็นแบบ มันหนานอนนะ มันเป็นแบบญี่ปุ่นนิดนึงอ่ะ มันก็เป็นญี่ปุ่น
แล้วก็มีนี่ไงดอกสะแบง
โอ้
<laughs> บ่แม่นบักเขือยาวนี่นี่ดอกสะแบง
ว่าไม่บอกพีพวันโอ้ดอกสะแบ
พักที่โรงแรมตอนนี้ค่ะห้อง104วสันคุณพรณภาผู้ใดนี่ เอาเหรอครับ ตัวเอง มีแฟนเพจ พักอยู่ที่ The Boss Green ตอนนี้
อ๋อ
ก็จะใส่ชุด
พอกันบุญเรานะครับยอบอสครับผม
ชุดเดิมเลย
เออม่วงสวย
โรงแรมที่ไหนโรงแรมของผมเองครับ
เอาบอ
ที่มหาสารคามนะครับ ใครมาที่มหาสารคามมาพักได้นะครับที่ The Boss Green Hotel ค้นหาใน GPS ได้ใน Google Map ได้นะครับ
เหมือนเรา
ไม่หนูทาแค่กันแดดใช่
เจ็บ บางบนมาใช่ไหม
ฉีดก็ได้เลย
ราคาห้อง800ครับผมมีอาหารเช้าด้วยนะครับ
อันนี้ เนี่ยในเรื่องจานนี่ เหนียวเหนียวเนี่ย เก็บมาให้แล้ว
ครอบ เออ ปิดได้หรอ
ซอใส่ชุดเขาก็จะมีชุดเป็นแบบ
สไตล์
สไตล์ของเขานะครับเป็นลูกไม้ มีทุกสี ซื้อ
พี่อยากจะถือ
มีเขาว่าแบบ CF ชุดซ้อต่อได้ไหมมาสั่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ปิดวงก่อนเดี๋ยวมาขายต่อ ช่วงนี้ไม่มีเวลา
โอ้อากาศข้างนอกก็ดีนะครับพื้นสะอาดแม่บ้านโอเค เราต้องมาประเมินแบบให้คะแนนแม่บ้านก่อน โอเคเด้คือพื้นข้างนอกก็สะอาดมากเลย บางโรงแรมแบบเขาไม่ค่อยทำความสะอาดตรงระเบียงกันนะ อันนี้ราวระเบียงก็ต้องเช็ด
เขาบอกว่าแบบ
น้องหมานอนได้แต่ต้องแจ้งนะครับ
เหมาะสำหรับแบบการแต่งหน้าถ่ายรูปสวย
<laughs>
ดีบอก เอาวันนั้นก็ถ่ายข้างล่าง ถ่ายแบบ